สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โฮคุจะพาทุกคนไปเที่ยวที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์นั่นเองนะคะ วันนี้โฮคุตื่นเช้ามาก เช้าแบบเช้ามากๆ แต่ขนาดว่าเช้าแล้วก็เหนือฟ้ายังมีฟ้านะคะ ยังมีคนที่เช้ากว่ามากๆเลย ปกติแล้ว park เนี่ยจะเปิด 9 โมงเช้านะคะ แต่โฮคุกับเพื่อนตัดสินใจว่าจะมาเร็วๆ เพราะว่าได้ข่าวว่าคนเยอะมาก ก็เลยมาถึงประมาณแบบ เกือบ8 โมง คนเยอะมากค่ะ ต้องมาเช้ากว่านั้น ได้ข่าวว่ายังมีคนไปถึงตั้งแต่แบบว่า แบบ กี่โมงนะ7 โมงหรืออะไรอย่างงี้อยู่โห สู้มาก คนญี่ปุ่นนี่เขาสู้กันจริงๆโอ้กูไม่ไหว ก็โฮคุมาตอนช่วงฮาโลวีนพอดีนะคะ ก็เลยจะมีพวก ของตกแต่ง แล้วก็ธีมสี หรือว่าชุดของมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์ที่เป็นธีมฮาโลวีนนะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือเขามีพาเหรดฮาโลวีนด้วยค่ะ จะเห็นว่ามีคนคอสเพลย์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เป็นตัวละครนั้นตัวละครนี้อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นช่วงเดียวของปีนะคะ ที่โตเกียวจะให้อนุญาตให้คนสามารถคอสเพลย์เข้า park ได้นะคะ ทั้งดิสนีย์ซีแล้วก็ดิสนีย์แลนด์เลย เครื่องแรกที่เราไปเล่นเลยก็คือ Monsters Inc. Ride and Go Seek นะคะ จริงๆแล้วเล่นอะไรก็ได้แหละที่รู้สึกว่ามันรอ เขาเรียกว่าอะไรอะรอไม่นานมากที่สุดนะคะ ก็เจอเครื่องนี้ก็เลยแวบเข้าไปต่อซะเลย สนุกดีค่ะ เป็นเครื่องแบบว่าไหลไปตามราง แล้วก็ให้เราแบบใช้ไฟฉายในการแบบว่าส่งไปที่ตราที่อยู่บนหมวก
はい、では足元5番、6番でお待ちの人間の皆さん、こんばんは。モンスターズインクへようこそ。じゃあ乗り込んだらお荷物よくて、セーフティーバーお腹にしっかりと下げてください。Please pull down safety はい、 Let's go!
และนี่ก็คือไฟฉายที่เราต้องใช้นั่นเอง เราต้องส่งไปที่หมวกเพื่อให้เขาเก็บคะแนนให้กับเรานะคะ
うん、かくれんぼはこうやるんだよ。明かりが消えたら始めるよ。
แน่นอนว่าพอเราออกมาก็โดนดักด้วยร้านขายของนะคะ น่ารักมากๆเลย ไม่ค่อยได้เห็นของ Monsters Inc เท่าไหร่เนาะ ใครที่ชอบ Monsters Inc จะต้องชอบค่ะ และหลังจากนั้นเราก็ไปแวะที่ Plasma Rays นะคะ ไปกินข้าวกันสักหน่อย พอครูก็สั่งเป็น Kids Meal มานะคะ เพราะตอนนั้นแบบว่าเพิ่งกินข้าวเช้ามาไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโฮคุสั่งทุกรอบ ไอโมจิเอเลี่ยนสีเขียวเนี่ยมันอร่อยมาก อันนี้โฮคุสั่งแก้วมาด้วยนะคะ เป็นแก้วที่แถมมากับมันก็ไม่เชิงแถมคือจ่ายเพิ่ม แล้วจะได้พร้อมกับทีรามิสุมันคุ้มมากอะทุกคน และไอสิ่งนี้มันอร่อยมากจริงอยากให้ทุกคนไปลอง มากๆเลย แล้วก็ร้านนี้นะคะ Toy Station จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนเลยก็คือมันเป็น รถไฟนะคะ เหมือนเขาทำเป็นแบบอู่ประกอบรถไฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วครูมันน่ารักมากตรงที่เราสามารถประกอบได้เอง คือเขามี ส่วนประกอบให้เราเลือก เป็นตัวมันแล้วก็เป็นสีที่นั่งนะคะ สามารถประกอบเอาไปให้เขาประกอบแล้วก็จ่ายเงินได้ เป็นรถไฟที่เรา custom เอง ต่อไปก็เป็น Star Tours นะคะสำหรับคนที่ชอบ Star Wars ต้องไม่พลาดเครื่องนี้มันน่ารักมากมันดีมากโฮคุรัก R2D2 และCTPO มาก ๆ เลย มันเป็นเครื่องที่เป็น 4D นะคะนั่งแล้วก็ขยับขยับสั่นๆ
なんてことを言うんだ。さあ、レーザーキャノンをチェックして。どんな宇宙ゴミに出くわすかわからないんだから。
ก็จะเป็นคล้ายๆโรงหนังแบบนี้นะคะ เขาก็เลยรับได้ทีละหลาย ๆ คนต่อรอบนะคะ เราก็หยิบแว่นแล้วก็เข้าไปในโรงแล้วก็พร้อมเล่นได้เลย ต่อไปเราก็เดินผ่าน Buzz Lightyear's Astro Blasters นะคะ คนเยอะมากรอเป็นชั่วโมง ก็เลยไม่เอาดีกว่ามา Stitch Encounter ดีกว่า อันนี้จะเป็นเครื่องที่ Stitch จะสามารถพูดกับเราได้แบบ real time นะคะ
がピンクの服、お腹のところにリボンつけてる。その人、アロハ。
アロハ、あ、ごめんなさい。アロハ。
名前なに？
ちさとです。
ちさと。
น่ารักมาก อยากให้เขาเลือกโฮคุมากเลย แต่ว่าเขาพูดน่าจะพูดได้แค่ภาษาญี่ปุ่นนะคะ เขาก็เลยเลือกคนญี่ปุ่นล้วนๆเลย เราน่าจะหน้าญี่ปุ่นกว่านี้สักหน่อย ปราสาทที่นี่เป็นสีเทาน้ำเงินนะคะ สวยมาก แล้วก็พื้นที่กว้างมากข้างหน้า นี่ก็คือพาเหรดรอบเช้านั่นเองนะคะ สวยมากแล้วก็ยาวมากๆด้วย มีเจ้าหญิงเยอะมากด้วยนะคะ ฟินสุดๆ ต่อไปเราก็เดินผ่านอีกแล้วนะคะ เครื่องที่โอคุชอบมากๆก็คือ Big Thunder Mountain นี่แหละมันเป็นแบบ roller coaster ย่อมๆ แต่ว่าไม่ได้มี drop สูงมาก แล้วก็ไม่ได้มีตีลังกาโอคุชอบมากเลย แต่ไม่ได้เล่นนะคะ เพราะว่าดูจำนวนคนรอที่ออกมาตรงนี้นะคะ ก็เลยไปหาพี่โดนัลด์ดีกว่า happy สบายใจ รอนิดเดียว ต่อไปเลยก็เป็น Peter Pan's Flight นะคะอันนี้เป็นเครื่องเล่นเก่าแล้วแหละ เป็นเครื่องเล่นแบบสำหรับเด็กน้อยนะคะ ขึ้นไปแล้วก็ล่องไปบนฟ้านะคะ ล่องเรือบินไปดูเหตุการณ์ต่างๆ ที่ปีเตอร์แพนแล้วก็เด็กๆของปีเตอร์แพนได้พบเจอ
いいぞいいぞ、その調子。どなたも歓迎いたします。さあ、この上ないハロウィンパーティーの始まりだ。
พาเหรดฮาโลวีนเขาสวยมาก ไม่อยากให้พลาดเลย ต่อไปมันใกล้ๆแถวนั้นพอดีเราก็มาที่ Snow White's Adventures นะคะเขามีป้ายเตือนด้วยว่าแม่มดอาจจะทำให้เด็กกลัวได้โอ้โหก็เลยแบบเอ๊ยยังไง แกมันเป็น Snow White ผีสิง ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็น Snow White แบบสวยๆใช่ไหมฉันจะร้องเพลงฮ่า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 อะไรของนางไปอ๋อไม่ค่ะ Snow White ผีสิงค่ะ มันเป็นเหมือนกับมุมมองของ Snow White ตอนที่กำลังหนีแม่มดค่ะ สุดยอด ไม่คิดไม่ฝันว่าดิสนีย์จะทำเครื่องแบบนี้ออกมา แต่ว่าเครื่องนี้ก็เก่าแล้วเหมือนกันนะโฮคุคิดว่าน่าจะเคยเล่นแล้ว แต่ว่าจำไม่ได้ว่าที่ไหน อาจจะที่นี่ก็ได้ แกดูความมืดของมันสิ น่ากลัว
安全のため、コンサート中は席をお立ちになりませんよう、ご協力をお願いします。
เวทีเมื่อกี้คือ PhilharMagic นะคะพอดีถ่ายมาแค่นั้นแต่อยากให้ดู <laughs> ต่อไปก็คือเบลค่ะ Beauty and the Beast เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ อันนี้ครูจ่าย DPA มานะคะ หรือที่เขาเรียกว่า Disney Premier Access นั่นเอง
ある夜、お城に年取った物乞いの女が来て、一夜の宿を恵んでほしいと言い、一本のバラを差し出しました。
เราจะได้นั่งในถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ทุกเครื่องเลยที่โฮคุเห็นว่ามันไม่มีรางนะ ทุกเครื่องจะเป็นเครื่องที่ดี แกเครื่องนี้มันดีมากโอ้โหคือน้ำตาไหลน้ำตาแตกแตนตั้งแต่ต้นจนจบ มันสุดยอด มันดีแบบดีมากๆ animatronic เขามันเลิศมาก เหมือนกับเบลมาร้องเพลง เจ้าชายอสูรมาร้องเพลงให้ฟังจริง ฉากแปลงร่างเมื่อกี้ก็คือสุดยอด ต่อไปนะคะเราก็ออกมาที่ Gaston's Tavern นะคะ ก็คือเป็นร้านขนมร้านอาหารแหละ ที่อยู่ใกล้ๆเบลเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มพิเศษในฮาโลวีนก็ สั่งมาลองกินอร่อยดี ต่อไปนะคะ เราก็ไปที่ Haunted Mansion กันเลย ที่ญี่ปุ่นนะคะ เวลาถึงช่วงฮาโลวีน Haunted Mansion เขาจะเปลี่ยนเป็นธีมของ Nightmare Before Christmas
とクリスマスがぶつかり合って一体何が起きたのか、お話ししましょう。
ที่ญี่ปุ่นนะคะ เวลาเป็นช่วงฮาโลวีนเขาจะเปลี่ยนธีม Haunted Mansion เนี่ย ให้กลายเป็น Nightmare Before Christmas ทั้งหมด ซึ่งฟินมากโฮคุรัก Nightmare Before Christmas มาก มันดีมาก ๆ เลยค่ะทุกคน มันเป็นเครื่องแบบ slow life มากเลยนะ แต่มันมีความสุขมากคือเทคโนโลยีเขาดี แล้วเราก็ปิดท้ายด้วย Pirates of the Caribbean ค่ะ มี drop นิดหน่อยนะไอ้หนุ่ม จบลงไปแล้วนะคะกับทริปโตเกียวดิสนีย์แลนด์ของหนูถ้าเกิดว่ารักกันชอบกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าโฮคุได้ไปเที่ยวไหนอีกโฮคุก็จะเอามาทำ vlog ให้ดูอย่างนี้อีกนะคะ บ๊ายบาย